มาทำไมอายบ้านนาโลนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับเมืองหลวง คนข้างล่างนั่งน้ำตาร่วงเก็บในสวงผู้พวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวกราดไทยไปเมื่อเดือนเก้าออกกันสุขสักดาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเป็นคนหน้าเศร้า นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้ว จำได้ไหมเป็นคุณนายที่วันน่าสงสารจะมีอะไรช่วยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งไม่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมอายบ้านนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับเมืองหลวง คนข้างล่างนั่งน้ำตาร่วงมันเก็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวกลาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าออกสุขสักดาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า เดือนหน้าเศร้าหอดอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่วันน่าสงสารจะมีอะไรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ ให้โชคดีโชคดีนะพี่ว่า
หนึ่งศูนย์สามครับขอเสียงปรบมือให้กับคณะน้องๆของเราครับอย่าเพิ่งลงจากเวทีครับอย่าเพิ่งลงจากเวทีครับจำไม่ได้จำไม่ได้ สุดหล่อของเรานี่ทำหน้าที่อะไรครับอยู่ที่ไหนครับผม
ผมอนุกูลครับชื่อเล่นชื่อนุครับ
คุณนุอยู่ที่สาขา
พนักงาน
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนทำงาน
ครับผม น้องใหม่ครับ
อุบลน้องใหม่ครับ
ครับน้องใหม่
ขอเสียงปรบมือกับคุณนุครับ
ขอบคุณ
มีอะไรจริงจังได้นะครับน้องต่อไปครับคนนี้น่ารักมาก แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ตาลค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
วิภาวดีค่ะ
วิภาวดีนะครับคนนี้ผมเป็นน้องตาลครับ
น้องใหม่ค่ะ
น้องใหม่ครับ ฟันร่วงไปสามซี่เอาต่อไปครับ
ชื่อหนิงค่ะ อยู่สาขาบ้านโป่งค่ะ
จังหวัด
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ต่อไปครับจำกันแทบไม่ได้ทาแป้ง
ค่ะ น้องรัฐจากมหาสารคามนะคะ น้องเก่าแล้วค่ะ
น้องเก่าแล้ว ต่อไปครับ
ค่ะ น้องเพชรนะคะ อยู่อยุธยาค่ะ
ครับสาขาใหม่ครับน้องเพชรน้องเพชรอ่าน้องใหม่น้องใหม่ใหม่จริงๆครับน้องตาย
ตายค่ะ จากเชียงรายค่ะ
ค่ะ ชื่อน้องไผ่นะคะ จากสาขานครศรีธรรมราชค่ะ
ครับเดี๋ยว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 น้องน้องไปน้องไปน้องไปนี่คนคนใต้หรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะคนใต้
ไหนพูดใต้ให้ฟังสักหน่อยได้ครับอ่าอ่าแนะนำเป็นภาษาใต้
ค่ะ ก็อยู่เอ่อเข้าโตเกียวมารีนมาปีที่ปีแรกนะคะหนึ่งปีสี่เดือนนะคะ ก็เริ่มเริ่มงานที่สาขานครศรีเลยอะค่ะ
อ่าฟังเข้าใจใช่ไหมครับอ่าปรบมือให้กับน้องไผ่ครับ หมดหรือยังครับอ่าแนะนำหน่อยครับน้องโอ้ยน้อง
อาโอ้ยค่ะหนองคายค่ะ
ไหนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวเองนิดหนึ่งนิดหนึ่งภาษาคำเมืองหน่อยอ้าวภาษาบ้านเราหน่อยน้องคายพูดได้บ่
ก็ได้จ้า
อ่าว่าได้บ่เอา
เสื้อโอ้ยด้วยจ้า อยู่สาขาหนองคายจ้า
เอาขอคะแนนกรรมการอ้อนหน่อยอ้อนอ้อนกรรมการอ้อนอ้อน
ขอคะแนนขอคะแนนขอคะแนน
อันกรรมการทุกท่านนะคะขั้นอันสงสารดิฉันด้วยค่ะให้คะแนนหลายๆด้วยค่ะ ขอรางวัลนำเลยด้วยค่ะ
สุดยอดนี่นี่นี่ ครับ
ชื่ออาร์ตครับผมสาขาวิภาวดีรังสิตครับ
ครับผมมือครับ ข้างหลังข้างหลัง อ่า น้องใหม่น้องใหม่
เหลือใครเหลือใครครับ
ค่ะ จุ๊บใจนะคะ สาขาระยองค่ะ
ครับสุขใจใช่ไหมครับอ่าหมดหรือยังครับ น้องใหม่รู้เรื่องว่า
สุชานันนะอีกคนนึง
จรัน
โอ้ จรัน
คุณรู้เปล่าจรันคุณเป็นความภาคภูมิใจของโตเกียวมารีทำอะไร
หนูแบบตอนที่เต้นก็พยายาม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไหม
ไม่หัวเราะแล้วก็ไม่ขำอะค่ะจะเต้นแบบหน้าตายๆอะค่ะ
แล้วทำได้
ทำได้
แล้วตอนนี้จะทำ ครับคุณเป็นความภาคภูมิใจของท่านรองสมโภชมากเลย บริษัทโตเกียวมารีน คือนอกจากทำงานเก่งแล้ว ดูดูก็ทำดูก็ทำอ้อนกรรมการอ้อนกรรมการหน่อย
ก็ก็ตั้งแต่อยู่โตเกียวมา
จะท้าจะท้าอะไรหรือเปล่าครับ เห็นทาหน้าขาว เห็นใน Facebook ก็ทาหน้าขาวท้า
อ๋อไม่ค่ะไม่มันเป็นเราคิดกันเองว่าจะทำไงให้มันแบบว่าแตกต่าง
อ๋อไม่ท้า อ๋อ โอเคครับ เชิญครับ
ก็ <laughs> ตั้งแต่ทำงานอยู่โตเกียวมารีนมาแล้วก็จนอายุจะสี่สิบไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ <laughs> ยังไงก็เห็นใจแล้วก็ขอคะแนนให้ทีมหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากแต่รู้สึกเท่าที่จับได้นะยังมีน้องใหม่ที่ยังไม่ขึ้นมาบนนี้ด้วย
ใครคะพี่
รู้ตัวอย่าให้เรียก
รู้ตัวอย่าให้เรียก
อย่าให้เรียก
เดี๋ยว
อย่าให้เรียกค่ะ
เพราะถ้าเรียกจะปรับขอเชิญบนเวทีครับ
พี่เหลิมครับ เอ่อ พี่นุยังไม่แนะนำตัว
ไปแล้วคนแรกเลย
แล้วอ๋อคนแรกเลย
และแล้วครับคนแรกครับ
คนแรกเลยคนแรก
ใครที่คิดว่า
อ๋อจริงเหรอ
ใหม่และก็ไม่เคยขึ้นมาบนนี้และเพื่อนยังไม่รู้จักขอเชิญครับ
ขอเชิญค่ะ
เจ้าหน้าที่ประจำสาขาครับ
ขอเชิญค่ะ
ขอเชิญครับอยู่ใกล้ๆผมเองหาดใหญ่ครับเวียงสาครับ นั่งนิ่งนั่งนิ่งนั่งนิ่งขึ้นมาครับรู้ไหมเราอยู่ใกล้กันก่อนมานี่สามเดือนแกไปเข้าคอร์สมานะครับตั้งแต่หัวลงถึงเท้าเป็นแสนหมดเป็นแสนนี่รองเท้าผมหน้านะครับได้รางวัลมาแล้วครับธิดาโบเบธิดาผ้าโลโบเบ <coughs> แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะทิพากรเวชโชค่ะ สาขาหาดใหญ่ค่ะ
อ่าปรบมือครับ
ค่ะรวิศราคงนุ่นสาขาเวียงสาค่ะ
อ่าน้องน้องอะไรนะ
น้องดาวค่ะ
น้องดาวแล้วก็ท่านที่ท่านที่มาอยู่โตเกียวมารีนใหม่มากๆนะครับและพวกเรายังไม่รู้จักท่านดีหัวหน้าผมเองขอเชิญครับพี่สมพงษ์ <laughs> ขอเชิญครับ
อันนี้นอกเรื่อง
ทุกคนน้องๆอาจจะได้รู้จักครับพี่พูดภาษาอะไรก็ได้ครับ
ครับ สมพงษ์ จุงฉัตราภรณ์ครับ ฝ่ายบริหารครับ